สวัสดีครับพบกับช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับพบกับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้เรามีเมนูเด็ดครับนี่กินลาบครับ เราจะพากันกินลาบนี่ มีลาบ ลาบขม
ก้อย
นี่เขาเรียกว่าลาบขมภาษาเหนือเขาเรียกลาบ
ลาบ
อีสานเขาเรียกก้อย
อ๋อก้อย
นะฮะภาษาอีสานก็คือก้อยเดี๋ยวให้ดูให้ดูครับเนี่ย ปาติโทนี่ฮะมีพริกด้วย อือหือ จัดไป จัดไปก็มีข้าวเหนียวด้วยครับเหนียว
ผม
ข้าวเหนียวฮ้อนๆวันนี้กินกับน้องเปิ้ล เดี๋ยวจะให้น้องเปิ้ล ลองกินดูว่า ลาบมันจะอร่อยขนาดไหนนะครับแล้วก็มีนี่ครับ ต้มขมครับ ถุงบักใหญ่เลย ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกินเลย นี่ครับปั้นข้าวเหนียวเข้าไป นี่นะ กินลาบก่อนเลย แบบ
อ้าวไม่กินไม่กิน
ขมอ่ะ ขมเลย นี่ครับใหญ่ๆเลย อืม อืม อร่อย
พอลาบ
อร่อยมาก
พอลาบแม่ส้มตำ
ผักผัก ผักให้ทุกคนได้ดู นี่
ผักเยอะเลย
อืมผัก มีผักอีเลิศด้วยครับนี่ผักกาดหิน อืมอืม แซ่บหลาย
อันนี้ก็อร่อย
อืมส้มตำ เออเออเอาลาบก่อน นี่ครับคำใหญ่ๆเลย อืมเผ็ด เมื่อกี้กินพริกไป อืมนี่เลย คำใหญ่ๆเลยครับ
พริกแห้ง ส้มตำใส่พริกแห้ง
อื ม อร่อย อืม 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 กรอบมาก ฟังเสียงอ่ะ ผักกรอบมาก อืม เอาลองกินดู ลองกินดู เป็นไง
หมูก็เคยกินแล้ว
เป็นไง เป็นไง
เหมือนได้กินวาซาบิอ่ะ
อืม คนลาบได้เยอะนะ มาเอาลาบให้ทุกคนได้ดูอีก นี่ครับอือหือ ก้อยซีนครับ อืม
ส้มตำเต็มจานเลย
อร่อย
ผักอะไรนะ
การหินอร่อย อืม
กินกับลาบมันจะเข้ากันใช่ไหม
อืม อืม ก็ยังไม่ได้ซดต้มเลย ต้มให้ทุกคนได้ดูก่อนนะฮะ เต็มถ้วยอ่ะได้เยอะมากโอ้ยมันๆเลย นี่ครับซดไป อืม หอม จับ อืม นี่ครับ อืม ฟังเสียง อร่อย เนื้อสดมาก ปลาคิริ้วครับ อืม ได้เยอะมากนะ ถ้วยใหญ่เลย ซิมส้มตำอ่ะ
น่าจะลองน้ำจิ้ม
ดูส้มตำอ่ะ คนบอกว่าอร่อย
อร่อย
อืม
อืม เออยังไง
โอ้ย ลาบหนองคาย ไม่ใช่ ร้านลาบอุบล แซ่บคัก โอ้ส้มตำก็อร่อยนะใช่เลยอ่ะ โอ้จำร้านจำร้านครับฟู้ดแพนด้า ร้านลาบอุบล อร่อยดี ส้มตำก็อร่อยจี๊ดจ๊าดดี กลิ่นปลาร้าแทบจะไม่มีเลย อร่อย อืม อืม
คอหมูย่าง
อร่อย ข้าวหมูย่างก็น่าอร่อย รสชาติดีอ่ะ อันนี้มันเป็นลาบเหนือ แต่แค่ไม่ได้ใส่พริกอันนั้นเฉย
อืม
แต่สไตล์ เหมือนทางเหนือเหมือนซ่า อืม
เพราะว่าไม่ได้สับแหลกใช่ไหม
อืม อร่อย กินพวกนี้กินผักผักอีเลิศ ใบชะพู อืม อร่อยครับ อร่อยคักคัก อาร์ต สับเต็มเต็ม อืม อืมอร่อยไหม ต้มนี่อร่อย
ไม่ได้พูดเลยกินอย่างเดียว
ต้มอะไรอืม ฮ่า อืม ปฏิโท มื้อเย็น เข้าไป อืม กินอย่างเดียวเลยตอนนี้
อืม
อืม
อันนี้แซ่บแซ่บเนาะ
อืมส้มตำเลย
ต
กับผัก โหระพา อร่อยดี นี่ลองดูดิ ลองดูสิ กินเป็นไหมลองดูสิสักคำนี่ ลองดู อืม โอ้
ำอร่อย
อืมเอาเท่าที่เร็ว
เอาเอาเนื้อดีกว่า
อืม
จิ้มอันนี้ได้ไหมอ่ะ
อืมเลยเอา ครับ
ลองก่อนนะ
อืมเอาผักให้แล้ว ไม่ต้องจิ้มเอาเลยแล้ว
อย่างนี้เหรอ
แซ่บ หวาน หอม เผ็ด <laughs> อร่อยไหม
อืม
อืมบอกแล้วนี่จัดเข้าไป อืมแซ่บ
อืม
แซ่บไหม รสชาติดี ลาบลาบอุบล
รสชาติพอได้นะ แต่ว่า
ดีเลย อร่อยเลยแต่เปิ้ลไม่เคยกินเนี่ย
ใช่แต่ว่าเปิ้ลไม่เคยกินเนื้อดิบ แต่รสชาติดี
นี่มันๆหน่อยฮะ
แล้วก็เผ็ดมากด้วย
อืม สวรรค์ ไม่ได้กินข้าวเช้า ไม่ได้กินข้าวเที่ยง
อดไว้กินเย็น
อดไว้กินเย็นวันนี้
อืม
วันนี้ไม่ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เมื่อวานก็ลงคลิป กินลูกมหัศจรรย์ ลูกมหัศจรรย์ก็ กินเข้าไปแล้วจะหวานหวาน นะพอกินลูกมหัศจรรย์เข้าไปพอกินมันกินน้ำมะนาว จากน้ำเปรี้ยวๆจะกลายเป็นหวานหวานอมบวกกับน้ำผึ้งสุดยอด ไปดูนะที่ช่องนะครับรุ่งเวลาพาเลาะ เดี๋ยววันนี้ คลิปเนี้ยตอนนี้เดี๋ยวลงวันนี้เลย อืม แซ่บนิ้วหลุด
ดูด
อืม จะหมดถุงแล้ว อืม คนอีสานเวลาเขากินนะเขาจะคำใหญ่ๆตรงนี้ มันน่าจะอร่อยมั้ง แต่ส้มตำอร่อยแล้ว
อืม รสจัด
อืมรสมัน กำลังดีอ่ะ
ทุกอย่างเลย
อืมโอเคทุกอย่างอร่อยหมดเลย แต่ยังไม่ได้กิน เนื้อนะ อืม คอหมูย่างหรือลองดู ดูคอหมูย่าง
นุ่ม
อืมอร่อย หอม นุ่ม ปาติโท ช่วงนี้ก็ โควิดเนาะมันกำลังมาใหม่อะฮะ ก็ไม่ ใครไปเที่ยวไหนช่วงสงกรานต์ก็ระมัดระวังตัวหน่อยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ไปเล้า <laughs> ไปเล้าทองหล่อ ดีนะผมไม่ได้ไป ไม่งั้นนะ คอขาด <laughs> ออกคลิปคอขาดแน่
ไม่ได้ติดไม่ได้ติดโควิดนะ
ตายเพราะ โดนปาดคอ ไทม์ไลน์ออกมา บอกว่า ไปอยู่ที่เล้า ไปซุกหน้าอก <laughs> เด็ก <laughs> ตายแน่ อืม อร่อยนะ อืมเดี๋ยว
กินส้มตำแล้วไปจิ้มน้ำจิ้มอันนี้นะเมาไปเลย
อร่อยไหม อืมลองกินลาบให้ทุกคนดู
เพราะว่านี้รสจัดอร่อย
เนี่ยฮะ ได้เยอะมาก ดูดนิ้ว
เอาข้าวเหนียวอีกไหม
อันนี้ผัก โหระพา ต้องกินหลายๆคนอร่อย นี่ก็อร่อยนะ กินยาวๆเลยวันนี้ กินเร็วด้วยหิว หิวมาก
อดเช้ากลางวันไว้กินเย็น
อืมได้กินเย็น เดี๋ยวต้มก่อนครับต้มนี่ก็อร่อยมากเดี๋ยวดูดูดูครับอร่อยคักๆพี่ต้องแบบผ้าขี้ริ้วอย่างเนี้ยอืมนี่ฮะ เนื้อเปื่อยๆจัดเข้าไป อืม นุ่ม อันนี้เนี่ยมันจะเป็น คันแทนา คันแทนาเขาเรียกมันเป็นผ้าขี้ริ้วคันแทตัวคันแทนาเนี่ยดู อืม ฟังเสียง อืม ฟังเสียง กึดกึดฟังเสียง เดี๋ยวให้เปิ้ลบ้าง
คนข้างๆอ่ะได้ยินนะ
อ่ะลองดู นี่ ลองดู จะได้รู้เผ็ดเผ็ด กินหลายอย่างรวมกัน
อืม
ซูดซาดซูดซาด
โอ้โห ดู
เนี่ย
สูตั้งแต่ส้มตำเลย
ปลาคีริ้วครับ
แซ่บมาก
อืม ฟังเสียง อืมอืม ฮาติโท นี่มันมีเอ็นด้วย มีเอ็นมีเอ็น อืม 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 กระดูกอ่อน
เอาไหนว่าเอ็น
อืม ก็จะ ไง ขมไหม
อืม
ขมไหม
แต่ขมหวาน
อืมอร่อย
มันไม่ได้ขม
มา ไม่ได้ขมมาก
มันไม่ได้ขมเหมือนมะระอ่ะ
ขมหวานขมนัว
อืม เพิ่งเคยชิมนะ
ถ้าไม่ถ้าไม่ใส่พริกเยอะนะมันก็จะเป็นรสชาติของอีกแบบหนึ่งที่
ถ้าใส่ไปเปรี้ยวๆจะอร่อยไหม
นี่มันออกแซ่บด้วย ไม่
ไม่อร่อย
ต้มขมห้ามใส่เปรี้ยว อืม โอ้เยอะนะเนี่ย เยอะมาก เขาให้เยอะมากเลย
เต็มจานเลย
กินละ
ร้องไห้คิดถึงยาย
ฮะ ยายคงดูมั้ง เอาคลิปนี้ลงไปยายคงดู ยายสำลี
เผ็ดและอร่อยก็กินได้
หืม
<laughs> เผ็ดและอร่อยก็กินได้
ครับ อืมอ่ะ ผัก ซุดเลย
เผ็ด <laughs> ร้องไห้คิดถึงยาย
ผักกรอบมากเลย
ยายตำจืด
อืม เอาคำสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวนั่งกินต่อแล้ว
อืม
มันเยอะมากกินไม่หมดหรอก อ่ะครับสุดท้ายให้ทุกคนได้ชมนะครับลาบอุบล นี่ก้อยก็มีมีต้มขมต้มตำ คอหมูย่าง แล้วก็ก้อย ก้อยแล้วก็มีนี่ไก่อีกนี่ มีไก่เดี๋ยวให้เด็กๆกินนะครับเอาคำสุดท้ายครับ แต่อร่อยมากเนี่ยฮะ เป็นชิ้นๆนะเขาไม่ได้สับละเอียดนะ หอม ตามด้วยผัก เสียอย่างเดียวให้ผักประกาศหินมาหน่อยมานิดเดียว ผักกรอบมาก ปัดแซ่บส้มตำนะ อืม กรอบ เส้นกรอบเลย โอเคครับ วันนี้ก็ จัดเมนูอีสานอีสานให้ทุกคนได้ได้ดูนะครับก็มีต้มขม ส้มตำมี
คอหมูย่าง
คอหมูย่างแล้วก็ signature วันนี้ ก้อยขมครับอร่อยมากนะครับลาบอุบลนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับไปแล้วครับกับน้องเปิ้ลวันนี้ ไม่เคยกินไม่เคยกินก้อยก็ให้ชิมดู
แซ่บมาก ไม่เคยกินก้อยแล้วก็ไม่เคยกินต้มขม
นะครับ ไม่เคยกินต้มขม ก็ลองชิมดูนะครับไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย อ้าวต่อเลย
อ๋อ
ขอกินน้ำก่อน
เผ็ด
<laughs> ไปแล้วครับเพจครับ